ก็ยังมีเรื่องราวกระแสข่าวนะคะ เรื่องของว่าจะอุทธรณ์หรือไม่อุทธรณ์กรณีของพี่วีระและพี่ราตรีนะคะที่ถูกกัมพูชานั้นคุมขังอยู่ในตอนนี้นะคะ ล่าสุดกลุ่มเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติก็ออกมาแถลงข่าวนะคะว่าจะขอถอดนายณฐพรโตประยูรออกจากการเป็นที่ปรึกษาด้านของกฎหมายนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะอุทธรณ์ต่อไปนะคะแต่ว่าก็ยังคงเคารพการตัดสินใจของครอบครัวคุณราตรีอีกด้วยนะคะ ได้ยินไหมคะ
รบกวนเจ้าหน้าที่ช่วยเร่งไมค์พี่ไกด์นิดนึงครับ
ไม่ค่อยได้ยินเหรอคะ อ่าเร่งไมค์นิดนึงพอพูดเสียงดังแล้วอันนี้ต้องเพิ่มไมค์หน่อยแล้วกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องของการอุทธรณ์หรือการขอพระราชทานอภัยโทษนี่น่าสนใจมากนะเมื่อวานช่วงเช้ามีข่าวออกมาบอกว่าจะเปลี่ยนจากการยื่นอุทธรณ์เป็นขอการพระราชทานอภัยโทษซึ่งทุกฝ่ายก็คิดแล้วล่ะว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่ให้ทั้งพี่วีระและพี่ราตรีเนี่ยได้มีโอกาสเดินทางกลับมาประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งก็เป็นความประสงค์ของคุณแม่พี่วีระด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ำๆสมเด็จฮุนเซนออกก็ออกมาระบุ ว่าเป็นไปไม่ได้
อืม
ที่จะให้ขอพระราชทานอภัยโทษจำเป็นที่จะต้องติดคุกอยู่ให้ได้สองในสามก่อนตามกฎหมายของสมเด็จฮุนเซนซึ่งเรื่องนี้ล่าสุดดูเหมือนว่าคุณสุเทพเองก็ออกมาพูด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าการช่วยเหลือพี่วีระและก็พี่วราตรีเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ยากแต่ก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่เขาพูดออกมาเพื่อภาพของตัวเองหรือว่าเขาตั้งใจจะทำอย่างนั้นจริงๆก็น่าจะพิจารณากันได้เองอยู่แล้วนะครับว่าท่าทีของรัฐบาลไทยในเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ